สวัสดีครับผมพบกับเรานะครับ ช่องคุณยายบัวลอย Family นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็นะครับเราจะพาคุณยายนะครับออกมาเดินนะครับผ่อนคลายนะครับ พักผ่อนในช่วงเย็นนะครับ ออกมากินหญ้าตามธรรมชาตินะครับ ที่นะครับศูนย์ศึกษานะครับโครงการโลกของช้างนะครับในวันนี้นะครับเราจะพาแม่แม่ FC นะครับไปนะครับ ชมภายในโครงการโลกของช้างนะครับ พาคุณยายไปเดินเล่นเนาะนะครับ วันนี้มาดูซิว่านะครับ คุณยายนะครับจะพบเจอกับอะไรบ้างนะครับ วันนี้ ก็นะครับถือว่าสบายๆครับวันนี้ นะครับ ออกมาเดินเล่นกินหญ้านะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ก็นะครับเป็นหญ้าพื้นเนาะนะครับ ก็ปกติก็นะครับจะกินแต่นะครับหญ้าที่พ่อควานหามาได้นะครับ วันนี้ดูนะครับหญ้านะครับ หลังจากที่ฝนตกนะครับ ก็นะครับ พอได้กินเนาะนะครับ ยายบัวลอยก็นะครับ ยืนกินแบบสบายๆเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ นะครับ กินไปเรื่อยๆนะครับ คุณยาย แค่จุดนี้ก็นะครับ ยืนมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วเนาะนะครับ มาดูซิว่านะครับ วันนี้คุณยายนะครับ จะไปเจอใครบ้างนะครับ ก็นะครับหญ้าธรรมชาตินะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะนะครับชอบเลยนะครับ เพราะว่าคุณยายนะครับ ก็ไม่ได้มีนะครับหญ้าธรรมชาติกินบ่อยๆนะครับ นี่นะครับ ดูตอน นี่ใกล้ๆเลย ดึงหญ้าเสร็จแล้วก็สะบัดดินออกแล้วก็จับยัดใส่ปาก นะครับ ใช้งวงนะครับ รัดนะครับ แล้วก็นะครับม้วนแล้วก็ดึงนะครับ อันนี้ก็เลือกก่อน
แม่ไปเอาโทรศัพท์คุณไป พระอาทิตย์มันแสงเนี่ย
วันนี้ก็คุณยายบัวลอยนะครับ มาแบบสบายๆตัวเปล่านะครับ ไม่มีเชือกไม่มีโซ่มาเนาะนะครับ ก็ คุณยายนะครับก็ นะครับ อย่างที่รู้ๆนะครับ ก็ค่อนข้างเชื่องนี่นะครับ อยู่กับลูกควานสองคนนะครับ จับได้นะครับ จับได้นะครับเดี๋ยว ก็นะครับดึงไปนะครับให้ได้นะครับพอประมาณ1คำนะครับแล้วก็จะเอาใส่ปากนะครับ อันนี้ก็ นะครับดึงเสียงดังฟังชัดมาก แล้วก็นะครับสะบัดดินออกนะครับแล้วก็เอาเข้าปากนี่นะครับได้แล้วครับ1คำ อันนี้นะครับคุณยายบัวลอยของเรานะครับก็จะเดินไปเจอใครบ้างเนาะนะครับก็เส้นทางที่เดินก็น่าจะเจอผู้ชายด้วยเนาะนะครับมาดูซิว่านะครับคุณยายบัวลอยจะมีปฏิกิริยายังไงกับนะครับ ช้างตัวผู้นะครับ อย่างนะครับ คุณทันใจนะครับผมที่กำลังตกมันอยู่ด้วยนะครับ จะเลือกกินหญ้านะครับหรือจะเลือกแอวผู้ชายนะครับ คุณยายบัวลอยเจอใครครับ เจอผู้ชายครับผม นู่นนะครับเห็นไหมครับผม สีดอทันใจครับผมเป็นช้างเพศผู้ที่ไม่มีงาที่สูงที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ณตอนนี้นะครับก็เป็นน้องชายของคุณปู่ทองใบนะครับ วันนี้คุณยายบัวลอยก็ ทำท่ามากินหญ้าใกล้ๆนะครับ พ่อใหญ่ทันใจหรือเปล่า ก็น่าจะกำลังตกมันอยู่ด้วยนะครับ ระหว่างผู้ชายกับเรื่องกินคุณยายขอเลือกเรื่องกินก่อน นี่นะครับก็กินหญ้าแบบ ตามธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็ พ่อควานนะครับมีเวลาว่างในช่วงเย็นเยอะนะครับก็เลยพาคุณยายมาเดินเล่นสักหน่อย เปิดหูเปิดตาครับ กินหญ้านะครับบริเวณ นะครับธรรมชาติไปเรื่อยๆ ก็นะครับจะออกมาเดินเล่นสักไม่น่าจะเกินชั่วโมงหนึ่งนะครับวันนี้ ก็ถือว่านะครับเป็นการผ่อนคลายนะครับไม่ได้อยู่แต่กับบ้าน คุณปู่ทันใจ อยู่ข้างหน้าคุณยายบัวลอยเลย มีการกวักมือเรียกด้วย นี่ก็ คุณปู่ทันใจก็ตกมันอยู่ด้วยนะครับผม วันนี้คุณยายบัวลอยก็นะครับ เจอเพื่อนนะครับแปลกๆเยอะเลยนะครับ ปกติก็จะอยู่แต่ที่วังทะลุนะครับเจอเพื่อนๆที่วังทะลุนะครับวันนี้ก็อาจจะได้เจอเพื่อนๆช้างนะครับที่ไม่เคยเห็นหน้ากันนะครับ นี่อะไร นี่ก็ยืนมองอยู่ครับนู่น ฝั่งทางนู้นก็หลายเชือกทีเดียวนะครับ 5-6 เชือกเนาะนะครับ ยาย ก็ยืนมองอยู่ นะครับปล่อยเดินสบายๆนะครับไม่มีโซ่นะครับ ปล่อยตัวเปล่าเลย นะครับแล้วก็ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับมาเดินชมโครงการโลกของช้างนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ของโลกนะครับก็ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะครับ ก็นะครับมาดูวันนี้สิว่าวันนี้คุณยายบัวลอยนะครับมาเจอรูปปั้นนะครับช้างแมมมอสนะครับจะตกใจหรือเปล่า นะครับก็ที่เห็นนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์3มิตินะครับผมเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องช้างของโครงการโลกของช้างนะครับ ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ก็จะมีช้างแมมมอสด้วยนะครับ มาดูซิว่าคุณยายบัวลอยจะตกใจช้างแมมมอสคุณยายบัวลอยของเราก็หันหน้านะครับหา
นี่นะครับหรือเปล่า
รูปปั้นช้างแมมมอสนะครับวันนี้ ก็ ไม่มีความรู้สึกกลัวนะครับนะครับยกงวงทักทายด้วยนะครับสำหรับคุณยายบัวลอยนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นการเปิดหูเปิดตานะครับในรอบหลายวันนะครับ ก็ไม่ตื่นเท่าไหร่เนาะนะครับเริ่มชินแล้วนะครับสำหรับคุณยายบัวลอยนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับอากาศดีนะครับลมเย็นสบายสดชื่นทีเดียวเลยนะครับ คุณยายนะครับเดี๋ยวเราไปเดินกินหญ้าตรงไหนต่อครับผม อันนี้ก็นะครับปล่อยให้คุณยายนะครับตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับก็ พ่อควานไม่ได้บังคับมากนะครับก็นะครับเอามาเดินเล่นนะครับ ลมเย็นสบายๆในช่วงเย็นนะครับมาหานะครับ เตะหญ้าตามธรรมชาติกินนะครับวันนี้คุณยายบัวลอยนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นการเปิดหูเปิดตานะครับผ่อนคลายไปในตัวเลย อันนี้ ไม่ต้องมัดโซ่นะครับ ปล่อยตัวเปล่าให้คุณยายเดินแบบฟรีสไตล์ตามสบายนะครับ คุณยายยังยืนมงอยู่ จะไปทางไหนดี นะครับตอนนี้ก็นะครับผ่านหน้าพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะเดินเล่นไปจนถึงนู่นนะครับหอชมวิวนะครับผม ก็นะครับผ่อนคลายนะครับ ก็สำหรับพื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่โครงการโลกของช้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับอยากจะมาเที่ยวนะครับ อยากจะมาถ่ายรูปก็นะครับเชิญได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็นักเที่ยวอาจจะเบาบางสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ วันนี้คุณยายบัวลอยก็มาเจอน้องโมเมด้วยนู่นนะครับน้องโมเม ก็นะครับ หลังพักผ่อนอยู่นะครับสำหรับน้องโมเม ยายของเราก็นะครับมาถึงหอชมวิวแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็พาแม่แม่ FC มาดูนะครับหอชมวิวนะครับที่สามารถชมธรรมชาตินะครับภายใน นะครับโครงการโลกของช้างนะครับแล้วก็สามารถมองเห็นนะครับหมู่บ้านช้างของเราได้นะครับแบบ360องศาเลยนะครับ คุณยายนะครับพอ พักนะครับทานหญ้าก่อน ก็ กินอย่างเดียวนะครับคุณยายนะครับ วันวันหนึ่งนอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นก็กินอย่างเดียวนะครับ โดยเฉพาะหญ้าที่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ อร่อยมากนะครับ ครับสำหรับวันนี้คุณยายก็นะครับเจอเพื่อนนะครับแปลกหน้าเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ คุณทันใจนะครับน้องชายของปู่ทองใบนะครับ นี่นะครับน้องโมเมนะครับน้องไอด้านะครับ นักที่เดินผ่านมาก็นะครับเจอนะครับเพื่อนๆช้างเยอะเลยนะครับ เจอนะครับรูปปั้นช้างแมมมอสด้วยนะครับ คุณยายก็เฉยๆนะครับ นี่ก็ พักทานหญ้าก่อนนะครับเดี๋ยวคุณยายก็นะครับ จะเดินนะครับกลับไปที่พักเลย ก็ หญ้าน่าจะอร่อยมากเลยนะครับ ดูคุณยายนะครับยืนกินไม่ยอมเดินต่อเลยนะครับ ก็นะครับถือว่านะครับเป็นวันสบายๆนะครับ พักผ่อนนะครับแล้วก็นะครับเดินเล่นนะครับเปิดหูเปิดตานะครับ บรรยากาศในช่วงเย็นของหมู่บ้านช้างนะครับอากาศดีมากเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับก็คือหอชมวิวนะครับคุณยายมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่าพาแม่แม่ FC นะครับเดินเข้าไปดูใกล้ๆอีกนะครับ ท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวนะครับอยากจะมาถ่ายรูปนะครับเชิญได้เลยนะครับที่หมู่บ้านช้างของเรานะครับ คุณยายบัวลอยก็นะครับ กินหญ้านะครับ วันนี้ พาคุณยายออกมากินหญ้าธรรมชาตินะครับ ดู นะครับ ยืนกินแบบไม่เดินเลยนะครับ คุณยายของเรา น่าจะนะครับ หวานเนาะนะครับหญ้าจากธรรมชาตินะครับ เพราะว่านะครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้กินบ่อยๆนะครับสำหรับหญ้าจากธรรมชาติ ครับก็นะครับ มาแวะกินหญ้านะครับ ที่โครงการโลกของช้างเสร็จเดี๋ยวคุณยายบัวลอยของเรานะครับ จะนะครับ แวะไปเยี่ยมน้องสงกรานต์นะครับผม ซึ่งนะครับเป็นลูกช้างที่เพิ่งเกิดนะครับ ช่วงเดือนเมษาเนาะนะครับ ที่ลูกควานนะครับ ช่วยนะครับ ไปดึงน้องสงกรานต์ออกจากแม่ตอนคลอดด้วยนะครับ วินาทีนั้นก็ประมาณช่วงตีหนึ่งนะครับ ก็ นะครับถือว่าเป็นช่วงที่แบบนะครับ คนนะครับกำลังง่วงเลยนะครับ น้องช้างก็นะครับ คลอดน้องสงกรานต์พอดีนะครับ แล้วก็นะครับ แม่ควานของนะครับ แม่มาลัยทองนะครับ มาตามลูกควานนะครับ ไปช่วยเนาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นวินาทีชีวิตเลยนะครับ ผมก็ FC บางท่านนะครับแม่ FC บางคนนะครับ อาจจะได้ชมคลิปนะครับ ตอนที่น้องสงกรานต์นะครับ คลอดแล้วเนาะนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาคุณยายบัวลอยนะครับ ไปเยี่ยมน้องสงกรานต์นะครับ ถึงที่บ้านเลยนะครับ เพราะว่าบ้านของน้องสงกรานต์ก็นะครับ อยู่นะครับ ติดกับนะครับ โครงการโลกของช้างเลยนะครับ ก็ ถือว่าไม่ไกลกันมากไหนๆก็ออกกำลังกายนะครับ มาเดินเที่ยวแล้วก็แวะไปเยี่ยมหลานสักนิดหนึ่งนะครับ คุณยาย